นี้เพจฟ้าก็จะมา แยกพอต ของเจ้าตอลูกผสมลงมาปลูกใน ตะกร้าเพาะชำนะคะ อันนี้คือฟ้าทำแล้วไปนิดนึง ฟ้าก็จะใช้ ตัวนี้ นะ เป็นตัวเจาะรู <laughs> นะคะ ก็จะได้เจาะรูเจาะลงไปไม่ต้องลึกมาก เพราะว่าเขายังเล็กอยู่มากเลย และชำก็เอาลงไปได้เลย ไม่ต้องไปกดอะไรมากมาย แค่เอารากแหย่เข้าไปในรูเขาอย่างนี้ นี่ ค่อยๆแหย่ลงไป รูไหนเราทำใหญ่เราก็บีบเขานิดนึงนะ <laughs> นี่ ไม่มีใครถ่ายให้อีกแล้ว ถ่ายเอง งงมือตัวเอง เห็นไหมคะ เราจะได้แบบนี้ ดินที่ฟ้าใช้ปลูกก็คือดินที่ ผสม มูลค้างคาว แกลบดำ แล้วก็แกลบธรรมดานะคะ แล้วก็ ตัว ดิน ที่ร่อนแล้ว ข้างล่างก็จะเป็นทรายผสม ปุ๋ยคอก พอรากเขาแข็งแรงเขาไปเจอปุ๋ยข้างล่างก็ จะได้ ไม่เค็ม นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ200 ต้น เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเขาจะโตไปสักแค่ไหน จะได้สักแค่ไหน ต้นเขาจิ๋วมาก 4 เซนถึง 8 เซน ประมาณนี้ อันนี้ตอบู <laughs> เมล็ดตอบูแอบเอามาใส่ตรงนี้นิดนึง ก่อนที่จะเอาเขามาปลูกก็ตัดแต่งราก หรือบางคนก็ชำเลยก็ได้นะคะ ส่วนฟ้าตัดแต่งรากก่อน แล้วก็รอให้รากเขาแห้งแล้วก็ค่อยเอามา ปลูก บางคนก็แยกพอตเลย แล้วแต่นะ โอเค วันนี้ให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาโตแล้วจะมาให้ติดตาม